โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านกันเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้เป็นกับผมไม่กองสกลินคนเดิมนะครับผมซึ่งในคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นทางด้านของ map ที่มีชื่อว่า Skyblock นั่นเองนะครับผมนะซึ่ง map Skyblock เนี่ยก็เพิ่งได้มีอัปเดตตอนวันที่ สิบเจ็ด นะครับผมนะอ่าซึ่งจะมีอัปเดตไม่ว่าจะเป็นเกาะใหม่นะครับผมนะมีทางด้านของแร่ทอง มีขวาน มีทางด้านของตัว Grilled Steel นะครับผมนะเครื่องมือ Grilled Steel แล้วก็จะมีทางด้านของตัว Game Pass ใหม่ก็คือ Game Pass Lightning Station แล้วก็จะมีบล็อกถ่านบล็อกเหล็กบล็อกทอง แล้วก็มีบล็อกกระจกนะครับผมนะแล้วก็มีทางด้านของตัว Industrial Stone Cutter มีเค้กแครอทมีกระถางต้นไม้นะครับผมนะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมนะซึ่งอ่ะโอเค อัปเดตใหม่ก็คืออัปเดตใหม่นะครับผมนะอ่ะก็คือเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังว่าทางด้านของตัวอัปเดตใหม่เนี่ยมันมีอะไรที่แบบน่าสนใจและน่าแปลกใหม่บ้างไหมซึ่งโอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนะซึ่งอัปเดตใหม่เนี่ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูที่เครื่องมือก่อนเลยนะครับผมนะซึ่งเครื่องมือเนี่ยก็ได้มีการเพิ่มเข้ามานะครับผมนะก็จะเป็นทางด้านของตัวเครื่องมือ Grilled Steel นั่นเองนะครับผมนะซึ่งเราจะต้องมีทางด้านของตัว Grilled Steel Rod นะครับผมนะในการที่จะทำเครื่องมือทางด้านของตัว Grilled Steel ซึ่ง Grilled Steel Rod เนี่ยมันจะมีวิธีการทำก็คือให้เราเอา Steel Rod นะครับผมนะมาบวกกับทอง ยี่สิบ ก้อนนะครับผมนะถึงจะได้เป็น Grilled Steel Rod เอา Grilled Steel Rod เนี่ยมา craft ต่างๆได้ ซึ่งอ่าแล้วก็จะมีทางด้านของตัวเอ่อมีคือเรียกว่าการตีนะผมนะก็คือการโจมตีเนี่ยจากตอนเดิมอ่ะที่เราเคยบ่นไปตอนเมื่ออัปเดตที่แล้วว่ามันมีแต่ดาบไม้ใช่ไหมตอนนี้เขาได้เพิ่มอุปกรณ์โจมตีให้สองอย่างนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของตัวขวาน Iron War Axe นะครับผมนะแล้วก็จะมี Grilled Steel Hammer นั่นเองนะครับผมนะอ่าโอเค ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการ craft ทางด้านของตัว Grilled Steel Hammer มานั่นเองนะครับผมนะมันก็เป็นค้อนนะครับผมนะนี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะยกมาให้ดูนี่เลยนะครับผมนะมันจะเป็นค้อนอย่างนี้เลยนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเท่ผมว่าเท่นะอืมเนี่ยเห็นไหมทุบมอบมอบฟุบฟับฟุบฟับเออ นะครับผมนะถือว่าเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างจะใช้ได้เลยแหละ ก็ถือว่าดีนะครับผมนะ อ่ะโอเค ซึ่งไอเทมเนี้ยมันก็จะทำให้ทางด้านของตัวการโจมตีเนี่ยไวขึ้นแล้วก็แรงขึ้นด้วยนะครับผมนะ อ่ะโอเค ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผมนะว่ามันได้มาจากไหนนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเลย ซึ่งวิธีการได้เนี่ยให้เราไปทางด้านของตัวนี่เลยเข้า portal มาครับผม นี่เลยเข้า portal ไปมุบนะครับผมนะแล้วให้เราเข้าทางด้านของที่ตี slime นะครับผมนะก็คือทางด้านของตัว portal ตัวนี้นะครับผมนะให้เราเข้าไปเลยเข้าไปปึ๊บปุ๊บแล้วให้เราเนี่ยตีทางด้านของตัว slime นะครับผมนะคือตีตีไปเถอะคือตีไปเรื่อยมันจะมีโอกาสสุ่ม drop ทุกตัวนะครับผมนั่นเดี๋ยวจะให้ดูจากตอนแรกที่เราต้องตี slime กันแทบเป็นแทบตายนี่เห็นไหมนี่ตี slime สี่ครั้งตายแล้วถือว่าไวมากนะครับผมนะนี่เห็นไหมตายแล้วซึ่งมันก็จะมีโอกาสสุ่ม drop นะครับผมแล้วก็จะได้เป็นทางด้านของตัว key นะผมนี่ไปเลยจะเป็น key Buffalo Claw Island Key ครับผมนี่ก็จะเป็น key ตัวนี้นะครับผมนะซึ่ง key ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าทางด้านของตัวประตู warp ตัวประตูนี้ได้เว้ยนี่ให้เราเข้าไปเลย ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับทางด้านของตัวเกาะที่เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับผมนะแล้วก็จะเจอกับมอนตัวนี้ครับผมนะตอนแรกๆเนี่ยก็ต้องยอมรับกันตรงๆเลยนะว่ามันตีค่อนข้างที่จะยากเลย เพราะว่าเออเราใช้ทางด้านของตัวดาบไม้มาตีใช่ไหมมันก็จะค่อนข้างที่จะตียากมากๆครับผมนะซึ่งแนะนำว่าถ้าเราอยากได้จริงๆเนี่ยให้เราตีตัวพวกนี้ไปเรื่อยนะครับผมนะอ่าตีไปได้ทองสักแบบประมาณแปดสิบก้อนเนี้ยแล้วเอามาทำเป็นขวานตัวนี้ได้เลยนะครับเอ้ยค้อนนี้ได้เลย ซึ่งค้อนเนี่ยเมื่อวิธีการได้เนี่ยเราก็ต้องมีทางด้านของตัวแร่อะไรบางอย่างที่ drop มาจากตัวนี้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ขวานด้วยเช่นกันนะครับผมนะคือไม่ว่ายังไงก็ตามคือเราก็ต้องตีกันมันไปเรื่อยๆนะครับผมนะความอดทนคือเราต้องมีสูงอ่ะและแน่นอนตัวนี้ก็มีโอกาส drop ทองด้วยเช่นกันทองเนี่ยวิธีการตีเนี่ยคือเราก็ต้องมานั่งตีตัวเนี้ยตีไปเรื่อยๆตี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 จนเราได้ทางด้านของตัวแร่ทองขึ้นมานะครับผมนะเดี๋ยวผมจะตีไปให้เรื่อยๆเดี๋ยวจะได้เห็นเลยว่ามันได้ทองยังไงนะครับผมนะนี่
ซึ่งโอกาสการได้ทองเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากอยู่แหละนะครับผมนะผมว่ายากยากระดับหนึ่งแหละนะครับ
ครับผมนะอ่ะนี่เห็นไหมผมได้แร่ทองแล้ว go all นะครับผมนะนี่เลยแร่ทองถามว่าหายากไหมก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น แต่ก็ยากในระดับหนึ่งนั่นแหละนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรากลับไปเลยนะครับผมนะเราจะไปที่ map กันต่อนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวเราจะพามาดูว่าเออเนี่ยมันมีทางด้านของตัวอัปเดตทางด้านของตัวบล็อกพวกบล็อกทานบล็อกเหล็กบล็อกทองอะไรพวกนี้มีมาจริงๆนะครับผมนะอ่ะนี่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 อ่ะโอเคมับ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 โอเค ไปที่นี่เลยโอเคมาที่โต๊ะ craft นี่เลยนะครับผมนะเลื่อนลงมาก็จะเจอกับนี่เห็นไหมบล็อกเหล็กบล็อกทอง ซึ่งแน่นอนฮะถ้าเราเอาไป craft แล้วเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ให้เราให้เราไม่ได้เลยนะก็คือเหมือนกับว่าอัดแล้วคืออัดไปเลยไม่สามารถเอากลับมาได้นะครับผมนะอ่าโอเค แล้วก็จะมีทางด้านของตัว game pass Lightning Station ด้วยนะครับผมนะซึ่ง Lightning Station เนี่ยมันจะเป็น game pass เกี่ยวกับทางด้านของตัวระบบไฟต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟ หรือว่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับไฟนะครับผมนะก็คือน่าจะอนาคตผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะอัปเดตทางด้านของตัวเวลากลางคืนมาด้วยหรือเปล่าถึงได้ทำทางด้านของตัว game pass นี้ขึ้นมานะครับผมนะอ่าโอเค แล้วก็ลำดับต่อไปเลยเนี่ยจะเป็นทางด้านของตัวเค้กแครอทนะครับผมนะซึ่งเค้กแครอทเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับผมนะเค้กแครอทเค้กแครอทมาที่โต๊ะอบขนมนี่เลยเค้กแครอทจะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เค้กแครอท butter สิ่งที่เราต้องมีก็คือแป้ง dough นะครับผมนะและให้เราเอาเนี่ยแป้ง dough กับแครอทมาไอ้นี่กันนะครับผมนะถึงจะได้ทางด้านของตัว carrot cake batter ครับผมนะซึ่งเมื่อเราได้ carrot cake batter มาเนี่ยเราก็ต้องเอาไปอบด้วยนะครับผมนะอ่าเป็นเตา oven เตาอบนะครับผมนะถึงจะได้หน้าของตัวแครอทเค้กมานะครับผมนะอ่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นของกินที่เอาไว้ให้ขายนะผมนะก็คือขายเนี่ยพอเอาไปขายใช่ไหมขายมันก็ได้ตังค์ที่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะ แต่ว่าโอกาสไอ้พวกเนี้ยมันก็มาไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะครับผมนะอ่าแล้วก็จะมีทางด้านของตัว Industrial Stone Cutter ด้วยนะครับผมนะซึ่งไอ้ Industrial เนี่ยผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่ามันมีอะไรเพิ่มเข้ามาจากทางด้านของตัว Stone Cutter ธรรมดา มีบล็อกกระจกด้วยนะครับผมนะอ่าโอเค ซึ่งอัปเดตเนี่ยก็ค่อนข้างถามว่าเยอะไหมไม่ค่อยเยอะเท่าที่ควรเท่าไหร่ แต่ว่า มันก็ทำให้เรานั้นได้ทางด้านเล่นทางด้านของตัว Skyblock ได้อีกสักแป๊บหนึ่งอ่ะคือเล่นได้อีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าอะไรวะของตันอีกแล้วอะไรเงี้ยซึ่งอัปเดตเป็นอะไรอัปเดตที่ค่อนข้างจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมนะแต่ก็โอเคถ้าในเมื่อเขาทำอัปเดตมาแล้วอ่ะเราก็ทำคลิปหน่อยละกันช่วงเนี้ยแต่ก่อนทุกคนก็น่ารู้ว่าช่องผมมามากับทางด้านของตัวเกมอนิเมะต่างๆไม่ว่าจะเป็นโลกูน Blox Fruits อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะซึ่งผมพูดตรงๆเลยว่าพอหลังจากที่เราได้เล่นมันมาสักพักเนี่ยผมก็รู้สึกได้เลยว่าผมเริ่มเบื่อพวกเกม Roblox แนวอนิเมะละผมก็เลยลองออกมาจากตรงนั้นดูซึ่งก็ได้ลองหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็น Build a Boat เลยต่างๆก็ทำให้ยอดวิวเนี่ยค่อนข้างจะมาเลยนะก็เลยเออก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีแหละนะครับผมนะก็คือเป็นไปได้เนี่ยถ้าเกิดใครแบบมีแบบอะไรอยากให้ทดลองเล่นก็ลองส่งมาได้ใต้ description ผมขอเป็นชื่อ map นะขอไม่เอาลิงก์เพราะว่าถ้าไม่งั้นถ้าส่งลิงก์มาเดี๋ยว YouTube มันจะมองว่าเป็นลิงก์ scam นะครับผมนะอ่ะโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยก็ต้องขอจบคลิปไว้เป็นเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆว่าผมทำการอัพโหลดนั่นเองสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปเจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม